ดาราสาวสวยอวยพรวันเกิดเป๊กสัณชัย อ่านแล้วรู้เลยรักสนิทกันมาก อีกหนึ่งคู่พี่น้องที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กัน ให้แฟนคลับได้ชมบ่อยครั้ง อย่างเอมี่กลิ่นประทุม กับเป๊กสัณชัยเองตระกูล ที่ก่อนหน้านี้เอมี่ก็เผยมุมน่ารักน่ารักของพี่เป๊ก ทำหน้าที่แทนเอมี่ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่เอมี่แทน ขณะที่พี่เป๊กอยู่ที่อเมริกา ล่าสุดเอมี่ได้โพสต์ภาพกับพี่เป๊กพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดว่า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์จุดสองหนึ่ง วันเกิดปีนี้ขอให้พี่เป๊กมีความสุขมากๆนะคะ สุขในทุกๆเรื่องที่ทำ รายล้อมด้วยคนที่รักและหวังดีกับพี่แบบนี้ตลอดไปนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรง สู้รบกับทุกโรคในโลกโหดๆใบนี้ ขอให้ความดีและความน่ารักของพี่เป็นเกราะป้องกันตัวพี่นะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไป ประสบความสำเร็จกับทุกๆธุรกิจที่หยิบจับนะคะ มาถึงวันนี้อยู่อวยพรวันเกิดมาเป็นสิบ สิบปีละ ขอบคุณที่พี่เกิดมา ขอบคุณที่เดินทางเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ทำให้มี่มีพี่ชายที่แสนดี ดุชิบหายบ้างแต่ยอม ขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่เคยทิ้งหนู ดีใจที่เราเป็นพี่น้องที่รักและจริงใจต่อกันแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหา หนูรู้ว่าพี่พร้อมจะพุ่งเพื่อหนูเสมอ พี่ก็เช่นกันนะคะ น้องคนนี้ always have our back ขอบคุณสำหรับความรักหวังดีที่มีให้หนูตลอดมาจริงๆ Happy Birthday นะคะพี่เป๊กเรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่สนิทและรักกันมากดุจพี่น้องแท้ๆ ทำแฟนคลับยิ้มตามๆกันไปเลยจ้า